อากาศรอบๆร้อนขึ้นเรื่อยๆ อุณหภูมิแผดเผาพลังวิญญาณกำลังไหลออกจนหมด หรือว่านี่คืออานุภาพที่เกิดจากอาวุธเทพ เฮ้ย ยา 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 เพื่อกลับดินแดนให้ได้ในเร็ววัน ยา เพื่อต่อกรกับจักรวรรดิวิญญาณยุทธ ยา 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 เพื่อคืนชีพเสียวอู ยา ยา ยา
หลิงหลงยังช่วยหนุนพี่ได้ แต่ข้าทำอะไรไม่ได้เลย
หมดหนทางแล้วเหรอ ไม่ ข้าจะไม่ยอมแพ้แค่นี้นะ ยิ่งนำแสงแห่งเทพสมุทรใส่เข้าไปมากคล้ายๆว่าน้ำหนักของตรีศูลเทพสมุทรก็ยิ่งเบาลงมากเท่านั้น
ในหกการทดสอบก่อนหน้าถังซานสะสมความสัมพันธ์ได้ถึงเจ็ดสิบจากร้อยแสงแห่งเทพสมุทรที่ทรงพลังตอนนี้ช่วยได้อย่างมาก
พลังไหลออกเร็วขึ้นเรื่อยๆแต่กลับดึงตรีศูลเทพสมุทรไม่ขึ้นเลยแม้แต่นิดเดียวถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไป
ถังซาน ท่านเทพสมุทรอาจจะชื่นชมเจ้ามาก แต่ถ้าอยากได้รับการยอมรับที่แท้จริง สิ่งหนึ่งที่ขาดไปไม่ได้เด็ดขาด เจ้ารู้หรือไม่